กดติดตาม แล้วก็ กดกระดิ่งไว้นะครับ ถ้ามีจะแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับผม Bougamer Channel ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม WWE SmackDown vs Raw 2007 ครับ วันนี้ก็น่าจะเล่นภารกิจครับ ผมเป็นตำรวจใครเนี่ย โอ้อาริกาลี กับฮาร์คอร์ คูลี่ ไปศึกที่ ฮาร์คอร์มาก <laughs> จริงๆนะชื่อ ผมโหดเป็นน้องวิกาลีเหรอ เดี๋ยวทำไมภาพมัน โอเค สุบันไดครับ ไม่พูดมาก สับเขาให้ โอ้โห ศึกนี้ไม่ใช่กระสือกระเป๋า ไปศึกที่ หักคอมาก นี่ครับวิธีหักคอ เดี๋ยวฝรั่งแป๊บ นี่ เป็นจังได เป็นจังได มึงใช้ ฟาดเข้าให้ หรือให้ใส่ท่าไม่ตายมันนะ ก็ไม่แน่ มานี้ มึงขึ้นคันได มันใส่คันได ใส่เพื่ออะไร มานี่ ขอใส่อย่างนี้ ฝึกพลังแป๊บ ศึกนี้มัน เป็นศึกที่อ่อนหัด <laughs> ว่าไปนู่น มา ฟาดเข้าให้ หักคอเลยอะ ฟาดเข้าให้ ฟาดเข้าให้ จืด จืดดืด ดีแฟร์ มา ฟาดเข้าให้ ฟาดเข้าให้ ถีบทองฮะ ถีบหัวนะฮะ หักคอเลยฮะ เดี๋ยวนี้ น่าสมเพช ฟาดหลัง โอ้ ปีแขนก่อน ปีแขนก่อน นี่ถีบหัวไปเลย ภาคนี้ก็ดีนะครับ เป็นภาคที่ เล่นโคตรง่าย ง่ายกว่า ปี 2011 สิ อันนั้นเล่นโคตรง่ายชิบหายเลย อันนี้จะเล่นโคตรง่ายนะครับ แต่ใส่ทำไม่ตายโคตรยาก นี่ หานที่มาจบเตอะ พักขอบฟาดหัวกระเด็น นะ ฟาดหัวกระเด็นเลยก็โคตรไป อะไรกัน ไอ้กรรมการโคตรเหี้ยมึงทำอะไรเหรอ โอ้โหแล้วไฟ อ้าว คนคุยกับ โอ้โหคุยกับกรรมการอยู่ มึงมีเรื่อง ฟาดหลัง เอ้ย เปล่ง นี่ถีบไปเลย นี่ฟาดหลัง ทำอะไร กูถีบขาถีบ โอ้โหโหดเกินกาลี หรือว่าชาลี จะเล่นชาลีกัน มันชื่อ <laughs> มันไม่เท่ นี่ชื่อไม่เท่ ชื่อไม่เท่แหละมันจะ มา ชื่อไม่เท่เหรอ พอหลังก็แป๊บ ไอ้คู่ต่อสู้นี้น่าจะไม่ลุกไม่ไหวอ่ะ เอาทำอะไร นี่ถีบไปอีกรอบนึง กูจะชอบมึงดิสิ ลุกขึ้นมาฮะ หักคอเลยฮะ หักคอเลย นั่นมัน ไม้โป๊ไม้สันนี่ มาเป็นนุ่น โอ้โหถีบท้อง ถีบท้องแบบนี้ บีแขนก่อน เบ่งกล้ามอีก แต่กล้ามแบบไม่กำมือ นี่ลุกขึ้นมา ลุกขึ้น ลุกขึ้นอย่าอ่อนแอ อย่างนี้สิเขาเรียกว่าลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายต้องเป็นแบบ <laughs> หลอดสองเลยอัก คอบ ล็อกโค้ดเลยฮะ เยี่ยม เป็นมวยปั้มที่โคตรใส่โคตรยาก นะถ้าฟ้ามือในใช้คนเนี่ยมา อย่าทำเลียนแบบ ไปรอบต่อไปครับ ดู คอมแมนแนมหรือเปล่าจำไม่ได้ มันใช้ท่าเดียวกับอินดี้สโกเรโรนะ มอนี่เก่งนะ เราไปเจอจอห์นนี่อินโตดิโลหรือเปล่า เอสครั้งยาวของเรา นี่โอ้ไปชิงแชมป์ เฮ้ย อย่างนี้ก็สนุกสิ อันนี้สนุกนะ มันใช่ว่ามันไม่สนุก โอ้แชมป์โลกอะ Triple S โตอย่างกับโตสูง มอนี่ชื่อจอห์นนี่อินโลหรือว่าจอห์นนี่เอสันนะ มันคล้ายๆนะ จริงหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นจอห์น นี่ นั่นคือจอห์นเอสันนะ จอห์นตอนนี้มันชื่อจอห์นนี่ เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า no no ไอ้เบบอย่ามาเก่ง ก็มู มอนี่ใหญ่สุดกว่าบิ๊กโชว์หรือเปล่านะกาลีเนี่ย ใหญ่กว่าบิ๊กโชว์ไหม อ้าว ฟาดเข้าให้ ถีบนักหน้า ช้าก่อนช้าช้า โอ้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  มึงถีบใครน่ะ อ้าว ถีบใครน่ะไอ้นี่กลัวตีนหรือเปล่า ชอบกลัวตีนไหม ปิดฉากเลยครับ ไม่คิด ฟาดเข้า เต็มเตา ทำอะไรอะ โถใส่ท่าไม่ตายแล้ว ว่าจะโคตร แต่มันไม่ให้โคตร ฉากก่อนฉากก่อนนะ อย่าพึ่งนะ เจ็บพึ่งมา โอเค กูอยากรู้ว่า มึงทำอะไร มือไว แดงอีก ชาร์จก่อนชาร์จ เหมือนรักบอลเลยฮะชาร์จ ซุปเปอร์ไซยานี่ ถีบผกกระเด็นเลย โอ้กูอยากชอบมึง นี่ ไอ้กรรมการนี่ ฟาด เวียงใส่ เดี๋ยวนะ มันเป็นศึกอะไร ศึกโต้หรือเปล่าหรือศึกธรรมดา น่าจะเป็นศึกโตไม่ใช่เหรอ วิ่งใส่ กูอยากชอบมึงใส่เวียนใส่ใส่กูเนี่ย เวียนใส่แล้ว มานี้ เวียนใส่เหรอ ช้าก่อนช้า โอ้สาดเลือดสาด โอ้ อันนี้ก็มักถือท่าผิดทายบ่อย ชนะนะ ก็ได้แชมป์ด้วย เป็นแชมป์อินเตอร์วิเวทหรือเปล่า จำไม่ได้ มันเขียนคำว่าอินเตอร์ครับ แน่ ได้แชมป์ด้วย คงจะได้จบหรือเปล่า โอเค ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยฮะ โอเค โอ้ย ขอยอดติดตามเยอะๆหน่อยนะฮะ กดกำลังใจหน่อย นะครับ